เป็นไรอ่ะบ๊ายบาย
เศร้าๆเอ้ายังไม่ทันเริ่มเลย
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้เรากลับมากับ เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เรามากับน้องคนไทยคนหนึ่งอยากให้น้องแนะนำตัวก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อ ออม
ไม่ต้องทำเสียงเบาๆ
เขินเพราะว่าปกติเราแบบไม่ค่อยเป็นเบื้องหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา
เบื้องไหน
พูดไม่ค่อยเก่งค่ะ
เบื้องบน
<laughs> เบื้องบนเอ้ย
เหลือเบื้องล่าง เอา
<laughs> ไม่นัดกันเลย
<laughs> ก็ไม่ก็คือน้องชื่อน้องออมนะคะ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอีฮวา Women University ค่ะ
University
สนุกไหมคะ
สนุกนะเพราะว่าได้เรียนในสายที่ชอบ
Enjoy enjoy
ยัง enjoy
ก็แสดงว่ามาเกาหลีได้3 ปีละ
ใช่เกาหลีได้3 ปีแล้วเพราะอยู่ปี3นะคะอยู่ปี3
ใกล้จบแล้ว
นี่ให้จบ
เอาเป็นว่าวันนี้ค่ะ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาวแล้วเมมจะเต็มค่ะ
อืม
<laughs> เราจะมาคุย
ดูต่อดิโอ พี่คนนี้ พี่ไม่ต้องอัดแล้วก็ได้วันหลังอะ ถ้ากลัวเมมเต็มอะ เอาลืมไปว่าคอนเซปต์รายการของเราคือ สวยๆเนาะ
สวยค่ะ
<coughs> ไม่ขายตลกนะคะทุกคน
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เราจะมาชวนคุยในเรื่องที่คิดว่าเป็นอะไรที่ไม่น่าจะมีใครตั้งคำถาม ไม่สิจริงๆเราจะมาคุย เราจะมาบ่นชีวิตกันเฉยๆ เพื่อเป็นอุทาหรณ์
ขู่ท้าหอนเลยเรื่องแบบ
<laughs>
งูเข้าบ้าน เสือกัด
เพื่อเป็น
ตะขับไตหลัง
อะไรนะ
ตะขับไตหลัง
อะไรนะ
อุทาหรณ์อย่าทำแบบนี้นะคะ
ไม่ใช่ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องแรกก่อนละกันประเด็นแรก ก็คือตัวอักษรภาษาเกาหลี <laughs> เล่าให้ฟังก่อนเดี๋ยวเขางง
อ๋อ ตัวของภาษาเกาหลีโอเคค่ะมามันเป็นอย่างไร
คือน้องคนนี้ค่ะ
อืม
<laughs> เขาตั้งคำถาม ว่าทำไมคะ
เอาเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากเผื่อมีคนรู้นะ
อ๋อ อันนี้พูดเอ้ยไม่ใช่พูดสิแบบเผื่อมีคนดูนะแล้วรู้
ที่มีความรู้มากกว่าเรา
นะคะคือสงสัยมากว่าทำไมประเทศเกาหลีเนี่ยมันถึงไม่มี for fun คือ
ไม่
อ่ะไม่ใช่หรอไม่
ได้ถามแบบนี้
ไม่คือต้องเกริ่นก่อนเราคืออันนี้รู้ภาษาเกาหลีนะคือรู้ว่า for fun ที่ประเทศอื่นทั้งโลกเขาใช้กันเนี่ยคือที่นี่เขาใช้เป็นตัวพอพานเนาะ
<laughs> พีบ
เออใช้เป็นตัวพีพีอึบนะคะ
เป็นตัวพีบ
ซึ่ง
ซึ่งมันจะออกเสียงคล้ายกับตัวพอพานมากกว่า
ก็คือสงสัยมากว่าตอนที่เขา ผลิตภาษาเนี่ยนะ
ผลิตภาษา
คือพระเจ้าเซจงเขาไม่ ไม่ออกเสียงฟอฟันออกมาเลยแล้วแบบบังเอิญเออฟอฟันโอเคฉันต้องบันทึก ตัวนี้ลงไปด้วยในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ
ก็สงสัย
แบบสงสัยว่าแบบ การทำไมพระเจ้าเซจงถึง
เจจงเขาพูดฟอฟันไม่ได้
<laughs> อย่างเช่นคำว่า fruit
เออ fruit
ภาษาไทยก็จะเป็นเฟอเป็นฟอฟันเป็น fruit ใช่ป่ะแต่ถ้าภาษาเกาหลีเราจะออกเสียงว่า
อือฮึ
fruit
พืชถือด้วยซ้ำ
เป็นพืพือะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม คำถามมีแค่นี้นะคะที่อยากจะถามคนที่มีความรู้มากกว่าว่าพระเจ้าเซจง
ออกเสียงฟอฟัน
ไม่ออกเสียงฟอฟันไม่ได้หรอ
เอาเป็นว่าเข้าเรื่อง
เออ
วันนี้อยากจะมาพูดในหัวข้อหนึ่งก่อนก็คือเรื่องของการ พักอยู่อาศัย ซึ่งอันนี้ก็จริงๆ การอยู่หอในอ่ะมันก็มักจะมีรูมเมทคือไม่แน่ใจว่ามีมหาลัยไหนไหมที่มีหอในแบบได้นอนคนเดียวในกรณีของปอตรีนะ
ใช่ใช่ใช่ มี มีแต่ว่าอาจจะต้องจ่ายแพงกว่าอันนี้ขอบอกก่อนว่าส่วนใหญ่นะถ้า ได้ทุน อย่างนี้ก็ได้ทุนใช่ไหมตัวสิทธิ์ในการเลือกมันก็จะไม่ได้เยอะมากอ่ะ เขาให้เธออยู่ที่ไหนเธอก็อยู่เพราะว่าเขาเป็นคนที่ดูแลเรื่องค่าใช้จ่าย ของที่พักอาศัยให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้มีสิทธิ์เลือกมากแต่ถ้าถามว่าในสำหรับตัวอีแดเนี่ยถ้ามีห้องถามว่ามีห้องเดี่ยวไหมคือมีนะทุกคน
ใช่
แต่ราคาจะสูงขึ้นและอีกอย่างคือเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ห้องเดี่ยวน้อยมากเพราะว่า มันต้องไปแข่งแย่งอีกคือทุกอย่างที่นี่มันคือการแข่งแย่งหมดเลยทุกคนแม้แต่ที่พักอาศัยอะ เนาะ
คือจริงๆอ่ะอาจจะมีบางคนรู้อยู่แล้วว่าการลงทะเบียนเรียนการลงวิชาเรียนอ่ะเวลาเราเลือกแบบ
อืม ใช่ใช่แม้แต่ลงการลงทะเบียน
ว่าเราจะเรียนอะไรบ้างในเทอมเนี้ย ก็เก่งแย่งแล้วนะคือต้องไปกดที่ร้านคอมอ่ะต้องไปกดที่ร้านเน็ตอ่ะร้านเกมอ่ะเพื่อให้อินเทอร์เน็ตมันไวที่สุดแล้วก็
อืม อืม อืม
จะได้กดลงให้ทันอ่ะสมมติว่ามันเปิด9 โมง ก็แบบเข้าเว็บรอใช่ป่ะแล้วพอ9 โมงปุ๊บก็คือกดแบบ apply กดลงอะไรเงี้ย คือมันการแข่งขันสูงมากทุกอย่างแม้กระทั่งว่าเราอยากจะเรียนวิชานี้เรายังต้องมานั่งลุ้นว่าเราจะได้เรียนไหมอ่ะ
ใช่ใช่
บางทีชมรมก็เป็นนะ
อืมชมรม
นี่เคยอยู่ชมรมแบบ พงซาฮอยดง
ก็คือแปลว่าอะไรคะ volunteer
ชมรม volunteer เออชมรมจิตอาสาใช่ปะแล้วขนาดมันสมมติมันมีจิตอาสามาแล้วรายละเอียดว่าจะไปทำที่นี่ที่นี่หัวข้อนี้วันนี้ มีเวลาอะไรเงี้ยมาแหละแต่ว่าแบบ ก็มีเปิดเวลาเปิดปิดรับสมัครว่าแบบ ลงแบบจะเปิด Google Form ให้กรอกกี่โมง อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไปก็คือไม่เคยทันเลย
อืม
คือแบบแค่ 2-3 นาทีก็เต็มแล้วอะ
ใน รายการนี้พูดคำหยาบได้ไหมคะอ๋อเดี๋ยวจะไปตัดทิ้งเนาะ โอเค
จะพูดอะไรคะ
มันแม่งแบบคนเกาหลีแม่งแบบจิตใจดี คืออยากทำจิตอาสาจะมันแย่งกันลงชมรมเนี้ย คือเอาจริงนะทุกคนก็คือเด็กอยากเรียนวิชาคุณอะแต่ ทำไมไม่ให้เขาเรียนนะเอาจริง คือเด็กอยากเรียนหนังสือนี่เป็นเรื่องดีเว้ย ก็เป็นไม่ให้เรียนนะ เออเข้าใจไหมอ่ะมันแบบ เศร้านะทุกคนคือครูไม่ให้เรียนอ่ะวิชาเนี้ย
ไม่เดี๋ยวเผื่อมีคนสงสัยว่าอ้าวแล้วถ้าสมมติเทอมเนี้ยเราจะจบแล้วอ่ะแล้วเราเหลือแค่ตัวเนี้ยแล้วเราลงไม่ทันอ่ะเราต้องทำยังไง
คือมีสอง choice เท่านั้นคือมึงไปขอครูแล้วถ้าครูเนี่ยเขาใจดีเขาเปิดที่นั่งให้มึงอ่ะมึงก็เข้าไปได้ แต่ถ้าเกิดครูอ่ะดันเป็นคนใจไม่ดีอ่ะเป็นคนโหดร้ายอ่ะ
เราใจไม่ดี
มึงอ่ะต้องเรียน อีกเทอมนึงอ่ะโดยเรียนแค่อีวิชานั้นอ่ะอันเดียว
เพื่อให้จบอ่ะ
เออให้จบ
เออไม่แต่ถ้าอย่างของมอเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าช่องงอนเวชินช่องหรือว่าเหมือนแบบ apply for exceeding quota
อืม
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์เหมือนกันเพราะอาจารย์จะเป็นคนตัดสินใจว่าเขาจะรับหรือไม่รับเรา
ใช่ใช่ใช่อาจารย์
มันจะมีช่องให้เขียน เหตุผลว่าทำไมเราถึง apply มาแบบนี้อะไรเงี้ย
แต่ของที่อีแดมีอย่างนี้นะคือ ส่วนใหญ่เวลาเปิดกฎวิชาจะเปิดให้พวกปีสี่อ่ะกดก่อน อ่ะอันนี้ของ ใช่ของที่อีแดเขาแบ่งงี้เลยคือจะให้พวกปีสี่กดก่อนปีสี่เนี่ยเขาเหลือเวลาไม่เยอะแล้วเขาก็เลยจะให้โอกาสพวกปีสี่ได้ลงก่อน
อุ๊ยระบบนี้ดีนะนี่มอโซไม่มีนะ
อืม อืมคือมุมกล้องจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เมมโทรศัพท์เต็ม
บอกแล้วเมมเต็มจริงๆ
ก็เลย เออเมมเต็มก็เลยเดินทางไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่มาเพื่อ
เราแค่ใช้ device ใหม่ค่ะทุกคน
ใช้อุปกรณ์ใหม่
ใช้อุปกรณ์ใหม่มันก็เลยเปลี่ยนไปนิดนึง แต่ถ้ามอเนี่ยมอโซใช่ไหมคะ มันก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์ว่าเขาจะอย่างที่บอกว่ามันจะมี exceeding quota ก็คือเราสามารถสมัครได้ว่าเออเนี่ยให้เหตุผลไปว่าเราจำเป็นต้องเรียนวิชานี้เพื่อเรียนจบขอเข้าไปเรียนได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าเขาโอเคเขาก็ให้หรือว่าถ้าตัวอาจารย์มองว่ามันสมเหตุสมผลเขาก็ให้เพราะว่าเขาก็อาจจะมีจำนวน จำกัดด้วยอะว่าเขารับมากเพิ่มได้แค่2 คนหรือ5 คนหรือ10 คน
โหมีจำกัดด้วยเหรอ
ส่วนใหญ่มีนะเพราะว่าด้วยของแบบขนาดห้องเรียนอะบางทีมันเตรียมไว้แล้วมันก็เพิ่มคนไม่ได้ไง
อืม เราทนไม่ได้
เราก็มีคลาสหนึ่งที่เรียนอยู่เทอมนี้เลยอะแบบ
นี่ ยืนเรียนมุมห้องเลยค่ะ
มี120 คนแล้วนั่งที่พื้น
เออ
เพราะว่าอาจารย์ใจดีแล้วอาจารย์อะรับทุกคนแล้วแบบ
ก็ได้ ก็ไม่ติด
แต่แค่บอกว่าต้องมาเข้ามานั่งที่พื้นนะอะไรเงี้ย
เออก็ได้
แล้วก็มองไม่เห็นอะไรนะ
ฉันพกเก้าอี้สนามของตัวเองมา เรียนข้างครูดิหนูนั่งตรงนี้
<laughs> หนูนั่งหน้า PowerPoint
นั่งข้างโพเดียมเลย
เออเออไม่ก็แบบ มันก็แล้วแต่กรณีอะเนาะแต่ว่าจริงๆพูดถึงเรื่องมันมีการแข่งขันที่สูงมากแม้กระทั่งการลงเรียนแต่มันไม่ใช่แค่นั้นค่ะเรื่องของหอพักก็เหมือนกัน
อืม อืมหอพักนี่ก็ต้องแย่งนะทุกคนต่อให้จ่ายตังค์ก็ต้องแย่งนะไม่ใช่ว่าทุกคนมี
นึกดูดิแย่งกันเหมือนของฟรีเลยอะ
ไม่ใช่ว่าทุกคนเออไม่ใช่ว่าทุกคนแบบ มีตังค์แล้วจะเข้าไปอยู่ได้นะมันต้องมีแบบว่าคุณสมัครหอพักก็เรียงลำดับอะสมัครได้ก่อนก็ได้อยู่ก่อนอะใคร สมัครไม่ทันเออใครสมัครไม่ทันก็คือไม่ได้อยู่ในหอพักอันนั้นนะคะ
First come first serve เป็นยังไงคะอยู่หอใน
หอใน
นั่นแปลว่ามี
นะ
roommate เพราะว่าเป็นห้องที่แบบเป็นห้องคู่
roommate อันนี้คือได้ห้องที่มันแบบต้องมี roommate อีกคนนึงอะก็คือในห้องหนึ่งมึงอยู่กับอีกคนนึง คือ
เริ่มแล้ว
ไม่แต่ละเทอมเออไม่ใช่แต่ละเทอมแต่ละปีชั้นปีเนาะเราจะต้องเปลี่ยน roommate นะคะ roommate ตอนที่เข้ามาใหม่ๆก็ปกติดีปกติดี แต่ roommate ตอนที่อยู่ปี2อันเนี้ยเริ่มแปลกแล้วแม่งกวนตีนอะทุกคน
เราไปกวนเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่คือกวนตีนแบบในเลเวลที่ไม่ธรรมดาค่ะคนปกตินอนกี่โมงกันเลย ฉันให้ max สุดเลยประมาณ
ตีสอง
ตีสองตีสามแหละ
ตีสาม
แล้วเวลานอน ทำยังไง
เขาตื่นมาตบยุงกันไหมคะ
เออมีใครแบบอยู่ดีๆตื่นขึ้นมาปุ๊บลุกขึ้นมาตบยุงอะไรเงี้ย ไม่มีเนาะทุกคนเข้าใจไหมแต่ว่าตอนนี้ฉันอยู่ปี2อ่ะก็คือ แม่งแบบ นอนไปแล้วนะปิดไฟไปแล้ว แล้วสักพักหนึ่งแม่งลุกขึ้นมาตบยุงเดินไปเปิดไฟเองด้วยนะไม่มีการขออนุญาตกูเลยเดินไปตบยุงบ้างบางทีแม่งตื่นขึ้นมาตีสองตีสามหยิบ อะไรไม่รู้ขึ้นมาทำความสะอาดอะไรของแม่งอะแล้วคือมันเสียงดังอะทุกคนเข้าใจไหม
เออมันเป็นเวลานอนอะ
เวลานอนแล้วมีใครทำกับมึง เฮ้ยใครนอนได้มึงนอนได้กันหรอ ไม่มี คือบางคนอาจจะบอกว่า communication is the key ก็บางคนไม่ได้สิว่ะทุกคน ยิ่ง communicate ยิ่งแบบ ยิ่งติดลบอ่ะ
Becomes problem
เออเข้าใจปะ communication is the problem จริงๆอะในความสัมพันธ์ของเราอะการคุยกันนะไม่เป็นปัญหาจริงๆก็ตัดปัญหาด้วยกันไม่คุยกัน ไปเลยอะทุกคนใช่แล้วบางทีต่อให้ไม่หลับอะ มึงนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เพื่อนมึงทำอย่างนี้ อ้าวน้ำหกเออนั่นแหละเข้าใจปะอันนี้คือในกรณีของถ้าเป็นเพื่อนกันยังจะรำคาญเลยแต่ก็บอกไปแล้วว่าเราไม่นับกันแม้แต่จะเป็นคนรู้จักกันอาจจะไม่นับเลยอะเข้าใจไหม ทุกคนแล้วมันน่ารำคาญอะ
อืมน่าสงสารอ่ะ
น่าสงสารเราดิ
เออ <laughs>
มันน่ะไม่ค่อยน่าสงสารหรอกเออเข้าใจปะ
ไม่แต่มันมีเรื่องที่ตลกกว่านี้ก็คือในเกาหลีอ่ะช่วงหนึ่งมันมีแมลงที่ฮิตใช่ปะ
อืม
เบดบังเขาเรียกว่าเป็นแมลงอะไรเลือดเลือด
เป็นว่า ตัวเลือดอะตัวเลือด
เลือดเหรอไม่ใช่เลือดแบบเลือด
อืม ตัวเลือดตัวเลือด
แล้วเกิดอะไรขึ้น
มันก็อยู่ตามแบบที่เป็นเบาะอะพวกเบาะโดยสารตามรถไฟฟ้าอะไรอย่างงี้ถ้ามันไม่สะอาดมันก็มีนะทุกคน
บ่อโดยสารอ่า อืมอืมบ่อโรงหนัง
เออแล้วมันมีช่วงเออมันมีช่วงหนึ่งที่มันระบาดที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชีก็เลยเดินมาบอกว่าให้ฉันเนี่ยเอาฟูก แล้วก็เอาแบบชีทอะ bed sheet อะไปซักฉันก็ไม่อยากมีปัญหานะฉันก็ยอมทำตามก็เลยบอกว่าได้ได้ แล้วไปซักปุ๊บมันก็ ยื่นที่เป็นเครื่องมือในการที่ไล่ตัวเลือดอะนะยื่นมาให้ฉัน
ซึ่งข้อมูลอันนั้นก็คือ
เครื่องมือก็คือ กระดาษโง่ๆที่มึงซื้อมาจากไดโซะอ่ะทุกคนมันเป็นกระดาษแบบแผ่นๆอย่างเงี้ยแล้วก็
ไม่มันอาจจะเป็นกระดาษที่มีกลิ่นหรือแบบ
โห
มีอนุอะไรสักอย่างที่เรามองไม่เห็นอะ
คือฉันดมฉันแพ้ฉันอยากจะรู้มากเลยว่ามันมีอะไรแต่คือสภาพมันเหมือนกระดาษเปล่ามากเลยอ่ะแล้วคือ
อืม
ก็ได้คิดว่า ตัวเลือดมันไม่ได้โง่เหมือนมึงนะเว้ยที่แบบ กูจะปีนละ กูปีนอยู่ เฮียกระดาษจากไดโซะหนีดีกว่าอะไรเงี้ยมึงเพื่อนที่ตามหลังลงไป มันไม่ใช่แบบนี้ scenario ไม่มีทางที่จะเป็นแบบนี้ทุกคนที่แบบตัวเลือดจะมากลัวกระดาษอะไรก็ไม่รู้เข้าใจไหมอ่ะคือมันปีนทุกอย่างแล้วตัวเลือดนะมันปีนทุกอย่าง รถไฟฟ้าก็ผจญภัยมาแล้ว เบาะรถไฟฟ้า ในห้องเครื่องซักผ้า laundry room อ่ะ มันก็ไปอาศัยอยู่มาแล้วในตามเสื้อผ้าคนมันอยู่มาทุกที่แล้วมันไม่กลัวเลยแค่กระดาษอ่ะ
อ๋อ
เข้าใจปะไดโซะเกาหลีนะถ้ามาฟังคลิปนี้นะคะเปลี่ยนด่วนเลยคือหรือไม่ต้องเปลี่ยนเอาอีกมาจากร้านแล้วจะไปคิดนวัตกรรมอะไรใหม่ก็เรื่องของมือเหอะแต่คืออันนี้คงไม่ผ่านอ่ะ มึงด้วยที่ไปซื้อมาโง่ โดนเขาหลอก ใครบอกมึงเนี่ยให้ซื้ออันเนี้ยมาเนี่ย มันแบบ
ไม่ทำให้เธอเห็นเขาเอาออกมาจากแพ็กเกจปะหรือว่าเขายื่นมาให้เธอแค่กระดาษ
คือมันเป็นซองเลยเป็นซองเลย
อยู่ในซองด้วย
เอออยู่ในซองเลยมันบอกว่ามันซื้อจากไดโซะมาคือไม่อยากมีปัญหากับมันนี่คอมโพไมซ์สุดๆแล้วนะยอมเอา
อยากเห็นมากเลยว่ามันเป็นยังไง
ถลกหนังเตียงออกไปแบบหนังเตียงถลกเอา bedsheet ไปซักให้แล้วคือเอากระดาษโง่ๆของมึงกูยอมทำโง่ตามมึงเลยเอางี้ดีกว่าโอเคกูเชื่อแล้วว่า
หน้าเตียง หนังเตียง
เลือดตัวเลือดมันคงจะกลัวสิ่งนี้จริงๆอะหรือว่าที่ห้องเราไม่มีตัวเลือดจริงๆคือมันเพราะกระดาษวะ
เอ้า ใช่เคยเจอตัวเลือดหรือเปล่ามันอาจจะไปเพราะ
ยังไม่เคยเจอแต่
นั่นไง
โอเค ไทยวัสดุบุญถาวร
มาดูงาน
มาดูงานนี่ทูเครื่องมือนี่ในการไล่ตัวเลือด แม่งเป็นแค่สิ่งนี้ จินเดกีชิถึใช่ไหมมันเอานั่นใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
3,000 วอนอันนี้ออมถึงกับถ่ายส่งให้เพื่อนอ่ะเพราะโง่เกินอ่ะแบบต้องหาคนมาขำด้วยอ่ะ
เออ <laughs> มันก็มีลายนะ
โอ้พิมพ์ลาย โอ้กระดาษที่จะเอาเช็ดตูดก็พิมพ์ลายจ้า
เนี่ยดูดิเห็นปะ มันมีลายแบบ
ดอกไม้ด้วย
ลายเหมือนใบไม้ใบ clover อะไรอย่างเงี้ย อุ้ยน่ารักนะมันอาจจะมีกลิ่นที่เธอที่เป็นกลิ่นที่มนุษย์อะไม่สามารถรับกลิ่นได้อะ
อ๋อ แต่ตัวเลือดกลัวเหรอ
เธอถึง <laughs> เธอถึงลมดมแล้วมันไม่มีอะ
โอ้ย ตัวเลือดแม่งไปอยู่ทุกที่เลยแต่ว่า แพ้กระดาษมีกลิ่นอะไรก็ไม่รู้เอ้ยหรือมีใครมีเป็นแบบ เคยปราบตัวเลือดไหม
แล้วที่ไทยเขาแก้ปัญหาตัวเลือดกันยังไงอะ
อยู่ในองค์กรที่ต้องปราบตัวเลือดอะไรเงี้ย
มันมีองค์กรปราบตัวเลือด
เขาหรือเขามีแบบวิจัยแบบเอาตัวเลือดจะกลัวแบบกลิ่นนี้นะอะไรอย่างงี้แล้วอีไลโซอาจจะเอากลิ่นนี้ไปใส่ในผลิตภัณฑ์มันก็ได้เอาจริงนะมันตบได้ไหมตัวเลือดอะ
มันแพร่เชื้อปะ
หรอเพราะตอนนั้นเนี่ยคุยกับเพื่อนว่ามึงกลัวอะไรวะเดี๋ยวกูตบให้ก็ได้แค่นี้เองเข้าใจไหม
ตบได้ไหมไม่รู้ว่ามันอาจจะสกปรกก็ได้
เออแต่ว่ามันก็มีอุปกรณ์อย่างอื่นให้ตบเนาะกระดาษทิชชู่อะไรอย่างเงี้ย
เอากระดาษนั้นนะตบ
มันไม่ได้ฆ่าตัวเลือดด้วยกลิ่น มันทำอย่างนี้คือมึงเอาวางบนมือ มันฆ่าอย่างนี้มันใช้อย่างนี้ค่ะ ใช้ผิดแล้ว
รู้ยังรู้ยังเข้าใจยัง
อ๋อคือเอาไว้รองมือ เพราะว่าเนี่ยถ้าตบด้วยมืออันนี้อาจจะ
สกปรก
สกปรกแล้วมีเชื้อโรคอะไรอย่างนี้ให้เอากระดาษวางบนมือมือแล้วค่อยตบตัวเลือดนี่คือวิธีใช้ที่ถูกต้องเราอาจจะใช้ผิดเองได้มันถูก โอเคเลิศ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 
แต่จริงๆอ่ะมันอาจจะเป็น moment ตั้งแต่ที่เธอวางสมมติตัวเลือกมันอยู่ตรงเธอถลกหนังผ้าออกมาแล้ว <laughs> ถลกผ้าปวกมาแล้วแล้วพอ moment ที่เธอวางกระดาษเข้าไปอ่ะมันมีแรงไงนั่นแหละตัวเลือกที่อยู่ตรงนั้นมันก็ตายแล้วไง เข้าใจปะ เข้าใจปะ
สภาพตัวเลือดตอนเห็นเราถลกหลังภาพโป
ใช่ <laughs> ใช่ไม่ใช่หรอ
เอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ทุกคนใครอยู่แบบองค์กรปราบตัวเลือดอะ
ช่วยมาบอกหน่อย
เรา มาฟังคลิปเนี้ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแบบทำไมอะเนาะทุกคน เฮ้ยแล้วห้องหอที่เกาหลีอะมันไม่ใช่แบบว่าเป็นห้องโถงแล้วก็เป็นห้องนอนห้องนอนอยู่แยกกันคนละฝั่งนะ
มัน
เตียงมันอยู่ติดกันอย่างนี้เลยมึงต้องเจอหน้ากันแบบตลอด24 ชั่วโมงจริงๆอะตื่นมาเจอก่อนนอนก็เจออะไรเงี้ยแล้วทะเลาะอะไรกันแบบหนักมากอะ
ตื่นมาเจออ่ะ เราขอย้าย roommate ก็ไม่ได้
เออขอย้าย roommate ก็ไม่ได้อันนี้เป็นปัญหาเหมือนกันคือมีความรู้สึกว่า หอแม่งไม่คิดที่จะปกป้องแบบ สุขภาพจิตของคนที่อยู่เลยอะเข้าใจปะ
จริงๆเขาควรจะให้แบบเปลี่ยนได้เนาะ
อืม
เออใครที่ consider หอในมออีฮวานะคะก็อีกอย่างหนึ่งที่ควรจะทำก่อนมาคือควรไปมูเพื่อขอให้เจอคนดีๆอ่ะ
ให้ roommate ได้ roommate ดีๆแต่ว่าคนดีๆก็มีอย่างที่ฉันบอกไปตอนแรกว่าตอนที่เจอปีหนึ่งอะอ๋อคนนั้นปกติปกติดีไม่มีอะไรแต่ว่าหอเนี่ยอันนี้ฟรีเพราะว่าได้ทุนนะบางคนที่ไม่ได้ทุนก็ต้องจ่ายค่าหอด้วยแล้วมึงต้องมาลุ้นต่อที่สองคือมึงจะได้
ปกติ
roommate สภาพแบบไหนด้วยอะ
งั้นก็ประมาณนี้ก่อนไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินเพราะเดี๋ยวต้องไปซื้อโทรศัพท์ใหม่มาถ่าย <laughs> เพราะว่าเมมจะเต็ม
ใช่ใช่เดี๋ยวโทรศัพท์จะหลายเครื่องเกินใช่ไหม
หลายเครื่องแล้วถ้าใครอ่ะแบบมีใครอยากมีอะไรที่เราสงสัย
เออประสบการณ์
ว่าแบบเฮ้ยเคยเจออะไรแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยที่แปลกๆอ่ะก็เมนมาได้แล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องออมมาเล่า
มากมายที่เกาหลี อืม ใช่ให้เล่าประสบการณ์ดีๆก็มีทุกคนเดี๋ยวหาว่าเล่าแต่ละแย่คือเรื่องดีๆก็มีที่เจอนะเยอะแยะนะเกี่ยวกับคนเกาหลีน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
เดี๋ยวไว้ค่อยคลิปหน้านะคะ
อืม อืม
ถ้าใครมีชอบไม่ชอบ
โห
ก็บอกแค่ที่ชอบ <laughs> ไม่ชอบไม่ต้องบอก
ใช่ เออไม่ชอบก็เก็บเอาไว้นะคะ
เนาะก็ วันนี้ขอจากไปแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อยากเลยนะคะ
เอานี้มาด้วย
แค่นี้